เฮ้ออย่างที่คิดไว้จริงๆร้านขนมคนเต็มจนแทบเบียดเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวข้าจะไปต่อคิวร้านขนมตรงนั้นก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวได้อดขนมกันพอดี จิโยเจ้ารอข้าอยู่แถวนี้ก่อนนะ
นานๆทีได้มาออกเดทกับท่านสามีแบบนี้ สนุกดีจริงๆอะ
เอ้ย
ฮะ ไอ้กรอกที่อยู่ข้างหลังข้ามันแอบแต่อ่างก้างั้นเหรอ จะจัดการมันนั้นง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ แต่ขืนมีเรื่องขึ้นมา ภาพลักษณ์ที่ข้าอุตส่าห์สร้างมาตั้งแต่ต้น มีอันได้สูญสลายไปในอันดนเป็นแน่ แบบนี้คงทำอะไรไม่ได้ นอกจากปล่อยให้มันจับจนพอใจเท่านั้น แต่การยืนนิ่งๆให้มันลวนลามแบบนี้ ข้าก็รู้สึกกลัวขึ้นมาแล้วสิ ข้าควรจะทำยังไงดี เอ๊ะ ผัวข้า
ทำอะไรของแกฟะหน้าตัวหักหมดแล้ว แล้วใครใช้ให้เจ้าเอามือสกปรกพันนั้นมาแตะต้องจีโยของข้ากันล่ะ ถ้ามีครั้งหน้าอีกเตรียมบอกลาจุดสองห้อยของพวกแกไว้ได้เลยฮะ พวกแกจะต้องเสียใจที่คิดว่าเมียข้าเป็นเพียงผู้หญิงที่อ่อนแอจะลวนลามยังไงก็ได้
อะ ผัวค่ะ ผัวสุดที่รักของข้า ข้ารักท่านที่สุดในสามโลกเลย
ฮึ ขออภัยขอรับ จิโยถือโอกาสตีเนียนเข้าไปซุกอยู่ในอ้อมกอดของสามีสุดที่รักจนหนำใจ ท่านซามูไรหมอนี่รู้เท่าไม่ถึงการจึงล่วงเกินภรรยาของท่านโปรดอภัยให้มันด้วย ความเดิมตอนที่แล้วโซจิโร่ได้ทำการสั่งสอนไอ้โรคจิตที่ล่วงเกินจิโย ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยท่านผู้นั้นสามารถล้มชายที่ตัวใหญ่กว่าได้เพียงพลิกฝ่ามือช่างแข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ได้โปรดยกโทษให้ด้วยขอรับเอาเถอะถ้ายังรักชีวิตอยู่บอกมันว่าต่อไปอย่าให้ข้าเห็นหน้าอีกเข้าใจไหม หน่อย ได้ดีเอาใหญ่เลยนะมึงคิดว่าตัวกลัวงั้นเหรอไปเป็นอาหารปลาในทะเลเถอะมึงเฮ้ยไอเวนนี่มึงวอนซะแล้วตายซะเถอะฮะ จิโอ
ว้าย ให้ตายสิ มาขัดจังหวะตอนข้ากำลังอ้อนผัว อยากตายมากใช่ไหม
คุณพระช่วย อาเฮียว่าเทพแล้วอาซอเฉียบกว่าอีกนี่สินะที่เขาเรียกว่าหงเหนือมังกรนะ จิโอ
อะ อะ แย่แล้ว ดันเผลอออกลายมากไปหน่อย จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
จิโอจิโออภัยให้ข้าด้วยข้าขอโทษที่ไม่สามารถปกป้องเจ้าไว้ได้
ว้าย เอ๊ะ เอ๊ะ
ข้าขอโทษข้าขอโทษ
ผัวข้าขืนกอดข้าแน่นขนาดนี้ข้าได้ตายคาอกท่านแน่ๆ
ไปนอนหยอดน้ำข้าวต้มในคุกเถอะมึง หลังจากนั้นไอ้โรคจิตที่ไม่รักชีวิต ก็ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวไปขณะที่จิโยะกำลังดื่มด่ำกับความสุขจนแทบหมดสติ
ขอบคุณที่อุดหนุนร้านเรามาตลอดนะเจ้าค่ะคุณจิโย
จิโยแวะมาซื้อของที่ร้านยาเจ้าประจำ
แหมไม่ต้องเกรงใจกันนะเจ้าค่ะน้ำมันหอมของที่นี่หอมถูกใจข้ามากเลยนี่นะ จะว่าไปเจ้าเพิ่งจะแต่งงานเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมยินดีด้วยนะที่ได้เป็นฝั่งเป็นฝากับเขาสักที
เจ้าของร้านยาซึรุมิ
ขอบคุณมากเลยเจ้าค่ะ อ๋อจริงสิ อันนี้ข้าแถมให้เป็นของขวัญวันแต่งงานย้อนหลังก็แล้วกันแอะนี่มันเดี๋ยวว่า จะเป็นเจ้าสิ่งนั้น ใช่แล้วนี่คือวัคซีนไฟเซอร์เอ้ยยาวิเศษที่เปลี่ยนผู้ชายให้เป็นสัตว์ป่ายังไงล่ะ พวกเจ้าเพิ่งจะแต่งงานกันใช่ไหมล่ะ ตอนกลางคืนคงว้าวุ่นใจกันน่าดู รับรองว่าผัวเจ้าหายงุ่นง่านแน่ๆอันนี้เป็นสูตรพิเศษพลังช้างสารใช้แค่นิดเดียวรับรองว่าสามีเจ้าคึกคักกันเช้าแน่นอน
ข้าทนไม่ไหวแล้วจิโย
คึกคักยันเช้า แบบไม่ไหวหรอกเรื่องแบบนั้นข้ากับสามียังไม่เคยทำกันสักครั้งเลยอะ ฮะจริงดิเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยอุตส่าห์ได้แต่งงานทั้งทีไม่ได้ทำกันบ้านแบบนี้ผัวเจ้าเป็นพวกไก่อ่อนหรือไม่มีน้ำยาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เจ้าเข้าใจผิดแล้ว สามีข้านะทั้งหล่อทั้งเท่ที่สุดในสามโลกเลยล่ะ
ซื้อของเสร็จแล้วหรือยังจิโย
หรอ
เจ้าเพิ่งจะถูกลวนลามเพราะฉะนั้นอย่าอยู่ให้ห่างจากข้ามากรู้ไหม
ตายจริงสามีเจ้างั้นเหรอ คนอะไรหล่อก็ชักไส้ได้ขนาดนี้
เอ๊ะเจ้าทำอะไรตกไว้เนี่ย
ฮะ
จะจิโย จิโยจ้องข้าเรากลับจะกินเลือดกินเนื้อ นี่ข้าทำอะไรผิดงั้นเหรอ
เข้าใจแล้วคู่นี้ดูเหมือนยังไม่ไปถึงขั้นนั้นแน่ๆ น่ารักก็กิ๊กกันดีเหลือเกิน
ความเดิมจากตอนที่แล้วจิโยได้รับยาคึกคักมาจากเจ้าของร้านยาที่รู้จักกัน
เอาล่ะต้องหาทางให้สามีสุดที่รักของเราดื่มมันเข้าไปจนไม่ได้สติ เจ้ายาอสรพิษทะลวงสวรรค์ซองนี้ เราจะแอบผสมลงไปในเหล้า ระหว่างที่สามีสุดที่รักของเราไม่ทันสังเกต ข้ารู้สึกว่าการใช้ยาแบบนี้มันเป็นวิธีที่น่าสมเพชแต่ข้าเอง ก็อยากเห็นสามีข้ารู้สึกคึกคักจนอยู่ไม่สุขนี่นะโปรดอภัยให้ข้าด้วย อ้าวเฮ้ย เชียเอ้ยน้ำมันพรายเอ้ยแบบนี้ขี้ผึ้งงั้นเหรอ เท่าแก่เนี้ยร้านขายยาเล่นตัวแล้วแบบนี้จะให้สามีข้าดื่มได้ยังไง เห็นทีต้องเปลี่ยนแผนซะแล้ว ทาที่มือแบบนี้จะได้ผลหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวว่าเจ้านี่ เอาไว้ทาตรงนั้นของผู้ชาย ฮะ หมายความว่าข้าต้องใช้มือของข้า เข้าไปสำรวจช่วงล่างของสามีงั้นเหรอ
โทษทีข้าเผลอหลับไปนะ จะเจียว ทำไมเจ้าถึงเลือดกำเดาไหลออกมาอย่างนั้นล่ะ
เอ๊ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวข้าจะหาผ้ามาเช็ดให้นะ วันต่อมาที่ร้านขายยา
ขอพยางสูงนะเจ้าค่ะ ข้าเผลอใส่ยาผิดซอง นั่นเป็นแค่ขี้ผึ้งธรรมดาเจ้าค่ะฮะ
สุดท้ายความพยายามของจีโยก็สูญเปล่าตามที่คาดไว้